ทุกวันนี้คุณจ่ายค่าโทรศัพท์มือถือค่าอินเทอร์เน็ตเดือนละเท่าไหร่คะ จากโดยเฉลี่ยที่หนูสอบถามมาจะอยู่ที่เดือนละ สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท หากวันนี้คุณใช้ค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตเดือนละ เจ็ดร้อย บาท หนึ่ง ปีคุณจะจ่ายอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย บาท สิบ ปี แปดหมื่นสี่พัน บาท ซึ่งมันเยอะมากๆเลยค่ะ คุณลองเคยคำนวณคิดดูไหมคะว่าคุณจะจ่ายค่าโทรศัพท์มือถือไปอีกกี่ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี หรือตลอดชีวิต ทุกเดือนนี้คุณจ่ายค่าโทรศัพท์มือถือครอบครัวละกี่เครื่องคะ หนึ่งเครื่อง สองเครื่อง สามเครื่อง หรือมากกว่านั้น คุณเคยคิดเคยลองคำนวณดูไหมคะว่าครอบครัวคุณจ่ายค่าโทรศัพท์มือถือเดือนละเท่าไหร่ จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้คุณสามารถประหยัดค่าโทรศัพท์มือถือค่าอินเทอร์เน็ตแถมเล่นแบบไม่อั้น และสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวของคุณได้ บริษัท Top Up Tourist ได้โปรประหยัดมาให้กับสมาชิกทั้งหมด สอง โปรด้วยกันค่ะ โปรแรกเป็นแบบรายปีเพียงปีละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเดือนละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทค่ะ โปรนี้เน็ตไม่อั้น โทรไม่อั้น โทรฟรีทุกเครือข่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อินเทอร์เน็ตรับได้ทั้ง สี่จี และ ห้าจี โปรโมชั่นนี้ใช้ได้ยาวๆ หนึ่ง ปีเลยค่ะ เราไม่ได้ใช้เพื่อความประหยัดอย่างเดียวนะคะ เรายังมีเงิน refund กลับคืนมาด้วยค่ะ ซึ่งโปรโมชั่นนี้จะได้คะแนนอยู่ที่ หกสิบ อาร์ วี ค่ะ โปรต่อไปโปรโซเชียลเป็นโปรแบบรายเดือนค่ะ เพียงเดือนละ สองร้อยยี่สิบห้า บาท เฉลี่ยแล้ววันละ เจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ ซึ่งโปรโมชั่นนี้เน็ตไม่อั้น โทรไม่อั้น ไม่ลด speed เสาสัญญาณต้นที่ใกล้ที่สุดส่งให้กี่เมกคุณสามารถรับได้แบบไม่จำกัดค่ะ โปรโซเชียลจะได้รับเงิน refund เป็นคะแนนอยู่ที่ สิบ อาร์ วี สองโปรโมชั่นนี้คุณจะเล่นเน็ตได้แบบไม่อั้น โทรแบบไม่อั้น ไม่มีจำกัดนะคะว่าเดือนหนึ่งจะโทรได้แค่ หนึ่งร้อย สองร้อย หรือ สามร้อย นาที คุณจะโทรกี่ร้อยนาทีก็ได้ โทรฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกเครือข่ายค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าโปรของเราทั้งคุ้มทั้งประหยัด ให้แบบจุกๆแบบไม่อั้นเลยค่ะ สองโปรโมชั่นนี้เป็นซิมแบบเติมเงิน ไม่ติดสัญญารายเดือนใดๆทั้งสิ้น ราคานี้เป็นราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว ซึ่งผู้ที่เป็นสมาชิก Top Up Tourist เท่านั้นที่สามารถใช้โปรโมชั่นทั้งสองโปรนี้ได้ ท่านที่เห็นคลิปนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยค่ะ ปกติสมาชิกหนึ่งท่าน ไม่ว่าไซส์ไหนก็ตาม สามารถเลือกได้แค่หนึ่งโปรโมชั่นเท่านั้น แต่ณตอนนี้ทางบริษัทเพิ่มโปรโมชั่นให้กับสมาชิกหนึ่งท่าน สามารถใช้ได้สองซิม ซิมรายเดือนหนึ่งเบอร์ ซิมรายปีหนึ่งเบอร์ หรือท่านใดที่ต้องการใช้แค่โปรโมชั่นเดียวซิมเดียวก็ได้ค่ะ เรามาคำนวณดูกันนะคะว่าคุณจะประหยัดค่าโทรศัพท์ไปปีละเท่าไหร่ถ้าคุณมาเป็นสมาชิก Top Up Tourist ถ้าวันนี้คุณใช้อยู่ที่เดือนละ สี่ร้อย บาท ปีละ สี่พันแปดร้อย บาท คุณจะประหยัดในปีแรก
หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท
ซึ่งปีต่อๆไปคุณจะประหยัดมากกว่านี้ค่ะ เพราะปีต่อๆไปคุณไม่ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ ซึ่งเรามีไซส์ให้เลือกทั้งหมด สี่ ไซส์ S M L X L ตารางนี้คำนวณจากค่าลิขสิทธิ์ไซส์ S นะคะ
ค่าลิขสิทธิ์ไซส์ S หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าส่ง สี่สิบ บาท โปรรายปี หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท รวมจ่ายทั้งปี สองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า บาท
ถ้าวันนี้คุณใช้เดือนละ ห้าร้อย
ปีแรกคุณจะประหยัดไป สามพันเจ็ดสิบเอ็ด บาท
ปีต่อไปประหยัดมากกว่านี้ค่ะ ถ้าคุณใช้อยู่เดือนละ เจ็ดร้อย
ปีแรกคุณจะประหยัดอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท
ถ้าวันนี้คุณใช้อยู่ที่เดือนละ หนึ่งพันหกร้อย บาท
ปีแรกคุณจะประหยัดไปถึง หนึ่ง หมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทค่ะ
ย้ำนะคะ ปีต่อๆไปจะประหยัดมากกว่านี้ค่ะ คุณพอมองเห็นความง่ายของธุรกิจของเราหรือยังคะ เพียงชวนคนมาประหยัดค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ต ก็สามารถสร้างรายได้ได้ค่ะ คุณประหยัดบอกต่อครอบครัวของคุณให้ประหยัดบอกต่อเพื่อนของคุณให้ประหยัดแค่นี้คุณก็สามารถสร้างรายได้กับธุรกิจนี้ได้แล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นตารางค่าลิขสิทธิ์ไซส์ S ซิมแบบรายเดือน
รวมทั้งปีคุณจะจ่ายอยู่ที่ สี่พันสองร้อยหกสิบเก้า บาท
รวมค่าใช้ลิขสิทธิ์ไซส์ S ค่าส่งค่าซิม และรายเดือนเดือนละ สองร้อยยี่สิบห้า บาทคูณ สิบสอง เดือน แต่คุณไม่ต้องจ่ายเป็นก้อนนะคะ โปรรายเดือนจ่ายเดือนละ สองร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ อันนี้จะรวมมาแบบเป็นปีให้ดูนะคะ
ปีหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อยหกสิบเก้า บาท
ถ้าวันนี้คุณใช้อยู่ที่เดือนละ สี่ร้อย ปีแรกจะประหยัดไปที่
ห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาท ปีต่อไปประหยัดมากกว่านี้ค่ะ
เพราะคุณไม่ต้องเสียค่าใช้ลิขสิทธิ์อีกแล้วค่ะ คุณจ่ายอยู่เดือนละเท่าไหร่ ดูตามตารางช่องสุดท้ายได้เลยนะคะ ว่าคุณจะประหยัดไปปีแรกเท่าไหร่ ปีต่อไปประหยัดมากกว่านี้ค่ะ วันนี้ถ้าคุณต้องการใช้เพียงแค่ประหยัด แนะนำสมัครแค่ไซส์ S ก็พอค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณอยากมีรายได้ด้วย คุณต้องศึกษาแต่ละไซส์ให้ชัดเจนนะคะ เพราะแต่ละไซส์สามารถสมัครได้แค่ครั้งเดียวค่ะ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้
ถ้าคุณสมัครไซส์ S ค่าไซส์ธุรกิจจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าโปร หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ค่าส่ง สี่สิบ บาท รวมจ่ายครั้งแรก สองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า บาท ใช้ได้ยาวๆทั้งปีเลยค่ะ
ปีต่อไปไม่ต้องเสียค่าไซส์ธุรกิจอีกแล้วนะคะ หากวันนี้คุณสมัครไซส์ S แบบรายเดือน
คุณจะต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ไซส์ S หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าโปร สองร้อยยี่สิบห้า บาท ค่าซิม สามสิบ บาท ค่าส่ง สี่สิบ บาท รวมจ่ายครั้งแรกอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ บาท
และเดือนต่อๆไปจ่ายอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ
หากคุณสมัครไซส์ S สามารถมีสิทธิ์รับโบนัสได้สูงสุดวันละ ห้าพัน บาท
หากคุณสมัครไซส์ M สามารถมีสิทธิ์รับโบนัสได้สูงสุดวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หากคุณสมัครไซส์ L สามารถมีสิทธิ์รับโบนัสสูงสุดได้วันละ สามหมื่นห้าพัน บาท และวันนี้ไซส์ที่ดีที่สุดคือไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ ถ้าวันนี้คุณสมัครไซส์ เอ็กซ์ แอล คุณมีสิทธิ์รับโบนัสสูงสุดได้วันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งโบนัสของเราจะมีทั้งหมด สาม ข้อ โบนัสข้อที่หนึ่ง สามารถจ่ายได้แบบทันที โบนัสข้อที่สอง สามารถจ่ายได้แบบรายวัน โบนัสข้อที่สาม จ่ายแบบรายเดือน เมื่อคุณดูคลิปนี้จบ ให้ติดต่อผู้ที่แนะนำคุณเข้ามาในธุรกิจ ขอดูแผนการตลาดเพิ่มเติม เพื่อศึกษาเกี่ยวกับโบนัสทั้ง สาม ข้อของบริษัท Top Up Tourist วันนี้แค่ประหยัดไม่พอแล้วค่ะ คุณจะต้องหารายได้เพิ่มด้วย เพราะตอนนี้ค่าใช้จ่ายทุกอย่างเพิ่มขึ้น ค่าครองชีพเพิ่มขึ้น สิ่งที่จะทำให้เรารอดได้นั้นก็คือรายได้ที่เพิ่มขึ้นค่ะ ติดต่อผู้ที่ส่งคลิปนี้ให้กับคุณ เพื่อศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับบริษัท Top Up Tourist เพิ่มเติมค่ะ